วันนี้เรามาเที่ยวที่โยโย่แลนด์ที่ซีคอนสแควร์นะครับผมเด็ก 240 ผู้ใหญ่ 120 พอเราจ่ายตังค์เสร็จแล้วนะ เราจะได้ใส่แข็งแบบนี้ไปเดี๋ยวไปกับน้องสเตลนะครับผมขอเด็กเป็นสีเหลือง ตอนนี้เราเข้ามาที่บ่อบอลนะดูดิเด็กเพียบเลยนะครับสไลเดอร์เนี้ยสเตลชอบเล่นมากเลย หนึ่งสองโอ้โห สไลด์มาแล้ว อันนี้เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเด็กโตขึ้นมาอีกนิดนึงนะใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ จะมีที่ปีนป่ายเยอะแล้วก็สไลเดอร์ใหญ่แบบนี้เลยนะ ตรงนู้นก็จะเป็นแบบโซนตะข่ายปีนนะครับผม โอ้โห นี่มันสะพานอะไรเนี่ยสะพานไม้ โอ้โหเอาที่ระวังเอาชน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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เสียวเหรอ ไปด้วยความเร็ว โอ้อันนี้ลุ้นกว่า มันโยกได้ ไปกันเลยว้าว อุ้ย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  โอเค โอ้เก่งว่ะติวเก่ง โอ้เต่า ติวเต่าตัวใหญ่ว่ะ ตัวอะไร ตัวอะไรติว
ไป
ใช่เหรอหนูแคตเตอร์
หนูเฮเตอร์หนูเฮเตอร์
หนูแคตเตอร์แม่รู้จักอีกนี่ให้นมกินไหม แป๊บเดียวเอาหมดเดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟกันคนรอขึ้นรถไฟเต็มเลย ไปแล้วหาที่นั่ง ตรงไหนโอเค นะหนูนะรถไฟไปแล้วรถไฟออกแล้ว
พอไฟ ของขับเคลื่อน
เนี่ยติวรถไฟเหาะ เมื่อไหร่อุ้ยมีไงไง โอ้โห นี่เขาอยู่ข้างบนแต่เราอยู่ข้างล่าง <laughs>
โอ้
โอ้ผ่านสะพานไม้โอ
ป้า
้
ต้องขึ้นข้างบนไหม
โอ้
ป้าเสียวเลยว่าเราใช่พ่อ
ใช่
อ๋อ มันไม่มีแท่งเหล็กพ่ออันนี้มันมีแท่งเหล็ก
ก็ว่ามันเสียวมันขยับได้อุ้ยอะไรเนี่ยดูดิ นี่
รถไฟกำลัง้มา
โอ
ระวังด้วยครับ
โอ้นี่โอ้ยเนี่ยโอ้เวียนอย่างนี้เลย โอ้โห
มาหมุนเหมือนช้าแต่ว่าเราอยู่ใช่พ่อ
โอ้ยหมุนเร็วก็ปวดหัวสินี่หมุนแข่งกับรถไฟ
ใช่เร็วแล้วมันเร็วมากเนี่ย
ติ้วนี่ไงรถเหาะเนี่ย
โอ้
โอ้โหคันใหญ่เบ้อเร่อ โอ้เรือไวกิ้งน้อยลอยบนน้ำ ติ้วนี่นี่รถไฟติ้ว นี่ รถดับเพลิง รถพยาบาล
อ้าวไอ้นั่นก็ถอดเสื้อเนี่ย
เออ จะตายแล้ว อุ้ย อุ้ยมีเรือสไลด์
ลงมาแล้ว เฮ้ยน้ำอยู่
คือมัดคอร์ด จับมือได้จับมือเร็ว เอ๊ โอ้ นี่ ติว ติว
มีตัวอะไรโผล่มาด้วยนะ
มีตัวอะไรโผล่มาป่ะ มีบ้านคน เฮ้ย โอ้โหโอ้โห พี่ยีราฟ ดูตัวนี้ดูตัวนี้ มันยืนได้นะดูนะดูนะนั่นนั่นนั่นเห็นไหมไอ้เคติวเคติว
เอ้ยกินไหม
เฮ้ย <laughs> ตกใจเหรอ
เฮ้ยสาวเวลาตัวจริงเนื้อจริง
เหมือนจริงป่ะ
เอาละ
ยีราฟป่ะ ขยับได้ด้วย
ถ้ามันเดินมันกินได้แล้ว
อ๋อขยับได้ ตัวอะไรอ่ะ ว้ายยีราฟ ขยับหางได้ด้วย
ตัวไม่สูง
อ้าวถึงแล้ว
พ่อเปิดพ่อเปิดพ่อเปิด
ไหน